Happy that you got breakfast.
Mm.
Busy when wife coming, yeah? <laughs> กินเนื้อนะคะก็ อันนี้ก็จะเป็นซองแบบนี้นะ แต่ก่อนเขาใส่เป็นกล่องอ่ะอีกชอบนะ เวลาใส่เป็นซองแล้วแบบพอเวลาจะไปทำอาหารเงี้ยมันเกาะตัวกันแน่นเลยอีกก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ Thank you ก็ถ้าเขาไม่มีโลโก้ให้นะคะเราก็ใส่ไปนะคะ อันนี้หนึ่งอัน มันก็จะแบบใส่ให้เรา ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็เปิดคลิปกันมาด้วยการที่เพิ่งจะตื่นเช้านะคะ ก็วันนี้นะคะอยากจะพาทุกคนนะคะ มาดูชีวิตประจำวันของ Yik กันนะคะ ว่าในแต่ละวันที่ประเทศอังกฤษเนี่ยคือ Yik ทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเช้าวันนี้ Yik จะต้องเริ่มไปทำอาหารให้กับอามินก่อนนะคะ เพราะว่าอามินกำลังจะไปทำงานเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราเริ่มต้นวันกันยังไง แล้วสรุปแล้วทั้งวันนี้เราทำอะไรไปบ้างนะคะ ไปค่ะ Baby, how is it?
Mm-hmm.
Happy that you got breakfast.
Mm.
<laughs> But about yesterday? <laughs>
Nothing.
But back there.
خیلی.
ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้ว ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ อามีนไปทำงานแล้ว บ๊ายบาย แรกนะคะที่จะต้องทำในทุกๆเช้าก็คือว่าจะต้องดูใน ร้านค้าของหยิกแล้วก็ร้านค้าของอามีนะคะ ว่าเฮ้ยเรามีของหรือว่าเรามีสินค้าอะไรหรือเปล่าที่เราต้องส่งนะคะ เพราะว่าหลังจากที่หยิกจัดการออเดอร์ทั้งหมดนี้เสร็จนะคะหยิกก็จะแบบว่าเตรียมตัวนะคะ แล้วก็ออกไปส่งของนะคะก็อันนี้เป็นห้องทำงานของหยิกเนาะเดี๋ยวหยิกก็จะแพ็คของอันนี้ก็คือว่ารกมากๆนะคะหยิกไม่ได้จัดอะไรเลยนะคะ เพราะว่า อาทิตย์นี้คือหยิกแบบว่ายุ่งมากๆนะคะ คือมันไม่ว่างเลย
เอาไหมเอาตัดเพื่อที่จะข้างในนะ เพราะว่า ของแท้นะของ มาให้พวกเขาเพื่อเป็นแบบ เดี๋ยวไปรอมอไซค์แล้วนะครับ จะกลับได้ไหมเนี่ยเราก็มาแล้ว
ค่ะวันนี้ก็เป็นเมนูของอีกวันนี้นะที่หยิกจะทำกินนะคะ ก็ หยิกกำลังจะไปเที่ยวกับอามีนเนาะดังนั้นหยิกก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากกินให้มัน healthy ขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวเราอาจจะกินเยอะขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากกินอะไรที่มันแบบ healthy ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกัน เดี๋ยวเราก็มาอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปข้างนอกกันนะคะทุกคนไปค่ะ ชาดา อันนี้ก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เราก็ไปข้างนอกกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหยิกต้องไปแพ็คของอีกชิ้นหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวไปข้างนอกกันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ทุกคนคือหยิกก็จะเปลี่ยนแผนนิดนึงนะคะ เพราะว่าหยิกจะไม่ไปที่ไปรษณีย์แล้วนะคะ เพราะว่าหยิกไปหาอามีนที่ทำงาน เพราะว่าอามีนจะให้หยิกไปทำธุระให้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหยิกก็จะฝากอามีนส่งของให้เลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีไปรษณีย์แถวๆนั้นเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบเป็นแบบนี้ทุกวันเลย คือเวลาถ้าหยิกอะ มีอะไรที่ต้องทำนะ อามินก็จะมีธุระขึ้นมาแบบเธอไปทำธุระอันนี้ให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย คือแล้วหยิกก็โอเคไปทำให้อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรนะคะ ก็ไปได้ แต่หยิกจะบอกว่าเวลาหยิกไปทำธุระอะไรให้อามินทีนึงอ่ะ คือมันใช้เวลาค่อนข้างแบบนานนะคะ ประมาณว่าแบบถ้าสมมติว่าหยิกอะไปทำอะไรให้อามินครั้งหนึ่งอะคือบางทีอะมันใช้เวลาประมาณ ชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยแบบว่าถ้าเราขับรถไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ มันก็จะแบบ กว่าเราจะได้กลับบ้านอะมันเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยทุกคน ก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ แต่ว่าวันนี้อามีนนะคือเขามีธุระให้หยิกไปทำคือเขาจะให้หยิกเอา โน้ตบุ๊กของเขาเนี่ยเอาไปให้เพื่อนเขาลงโปรแกรมให้หน่อยนะคะ ซึ่งเพื่อนก็อยู่อีกอู่หนึ่งซึ่งอยู่ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะประมาณ10 กิโลอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาตรงนี้เราก็เลี้ยวกันไป หาอามีนนะคะ ไป Busy when wife coming, yeah?
You yes.
<laughs> How are you? <laughs> ค่ะคือหยิกก็มาที่ Range นะคะทุกคนคือหยิกมาแวะเข้าห้องน้ำนะคะ อันนี้คือหยิกก็เอาทุกอย่างไป drop ให้อามีนเขาหมดแล้วนะคะ หยิกก็เลยเดินมาเข้าห้องน้ำที่นี่นะคะ แล้วก็พอเดินมาถึงอะหยิกจะบอกว่าที่ Range เนี่ยเขามีหลายอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วใช่ไหมคือเขาก็แบบ เอาของของเทศกาลนี้ลงแล้วนะคะ ทุกคนก็ เริ่มทยอยลงแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวผ่านฮาโลวีนไปเนี่ยเขาจะจัดแบบเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ ไปช้อปปิ้งกันต่อที่ตอนนี้นะคะอีกก็อยู่ที่ H&M นะคะ ก็มาหากางเกงนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าที่มันจะ อุ่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วหยิกก็เลยแบบ มาเดินดูนิดนึงนะคะ ราคา H&M ที่นี่นะคะ ก็คือจริงๆแล้วคือหยิกรู้สึกว่าราคาก็ค่อนข้างคล้ายๆที่ไทยเลยนะ คือแบบบางตัวก็แบบ 400 นะคะ 500 600 700 800 บาทนะคะ ซึ่งอยู่ที่อังกฤษนี่ก็จะประมาณ 9 ปอนด์ 10 ปอนด์ 11 ปอนด์นะคะ แล้วก็ 19 ปอนด์เลยสำหรับเสื้อบางตัวนะคะ อันนี้หยิกก็มาดูพวกกางเกงวอร์มนะ เพราะว่าเป็นกางเกงวอร์มที่แบบพอมันเป็นสายแบบนี้มันใส่สบายมากเลย เดี๋ยวนี้เราก็ไปจ่ายเงินกันนะคะ I couldn't remember where is this one. Yeah. Okay. Yeah. No, thank you.
Do you have any pouches?
I don't think so. I think I just used that already. No, I haven't got that yet.
You've got £3 off. Do you want to use that?
Oh yeah, yes, please. It's the new one, yeah. Thank you.
It's going to your email.
Okay, yeah. Thank you. เดี๋ยวก็ไปช็อปกันต่อนะคะทุกคน โอเคไปค่ะ เดี๋ยวก็ วันนี้คือเงียบมากๆนะคะ เดี๋ยวหยิกถ่ายให้ดูนะว่าแบบหยิกอยู่ที่นี่นะคะ คืออันนี้เป็น Liverpool Park นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ มันก็เลยแบบค่อนข้างเงียบนิดนึงนะทุกคน แต่หยิกก็งงว่าทำไมถึงเงียบขนาดนี้นะ เพราะปกติถ้าสมมติแดดออกหยิกก็จะเห็นคนเยอะมากนะ แต่วันนี้คือค่อนข้างเงียบมากๆ แต่ก็ดีนะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่หยิก <laughs> ลอง vlog นอกบ้านนะ แล้วหยิกก็แบบแอบเขินนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอมันไม่ค่อยมีคนอ่ะ มันก็เลยทำให้เราดูกล้าขึ้นนะคะ ก็ดีไปอีกแบบเนาะ เดี๋ยวหยิกก็จะไปซื้อของให้เพื่อนอามีนเขาที่ JD นะคะ ก็ร้านนี้ ก็จะขายของพวกแบบพวกสปอร์ตแล้วก็อะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวหยิกก็ไปดูนะว่าแบบมีอะไรบ้างนะ เพราะว่าต้องซื้อให้เขา
12.
อันนี้ก็เป็นร้านของเขานะคะ เพื่อนอามีนเขาค่อนข้างแบบตัวใหญ่นิดนึงนะ แล้วหยิกก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้เขาดี เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เพื่อนเขาซื้อน้ำหอม Dior ให้อามีนนะคะ ซึ่งตัวนั้นหยิกรู้สึกว่ามัน100กว่าปอนด์เลยอะหยิกก็เลยรู้สึกว่าอันนี้หยิกต้องซื้ออะไรให้เขาที่แบบราคาประมาณนั้นนะคะ คือคนนี้เขาก็เป็นเพื่อนสนิทของอามีนนะคะ คือแบบเพื่อนที่สนิทมากๆนะคะ อีกก็จะเอาตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนอามีนนะคะ ไซส์ใหญ่เลยเป็น 2X large นะคะ หยิกว่าเขาใส่ได้หยิกก็จะเอาตัวนี้นี่แหละ ทุกคนอันนี้เป็นรองเท้า baby คือน่ารักมาก ทุกคนรองเท้าเด็กคือน่ารักมาก เป็น New Balance นะคะ ที่ JD เนี่ยคือเขาก็จะมีของที่แบบว่า รองเท้าหรือพวกชุดสปอร์ตกีฬาอันที่แบบThe North Face นะคะ Boss แล้วก็ New Balance นะคะ ก็โอเคก็มาเอาเสื้อแค่ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวเอาไปจ่ายเงินกันดีกว่า แล้วอามีนนะคะ คือเป็นคนหนึ่งที่เวลาซื้อของขวัญวันเกิดให้เพื่อน ให้น้องให้พี่ให้หลานให้อะไร คือแบบทุ่มสุดตัวมากๆนะคะ แล้วคือเดือนนี้3คนเลยอ่ะ แล้วคือแต่ละคนนะคะ ก็เกือบแบบ100ปอนด์ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็แบบไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ไปกันต่อนะคะ วันนี้คือแอบร้อนนิดนึงนะคะทุกคนคือประมาณ20เท่าไหร่เนี่ย20 องศานะคะ ก็คือร้อนนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วแหละที่มันยังร้อนอยู่นะคะ ซึ่งโชคดีนะคะที่รถมีแอร์ คือคันก่อนๆที่อามีนให้ยีขับอะไรเงี้ย บางคันก็มีแอร์ บางคันก็ไม่มีแอร์นะคะ แต่ว่าค่อยยังชั่วนะคะ คันนี้มีแอร์แล้ว ตอนนี้นะคะหญิงก็มาอีกร้านหนึ่ง อันเนี้ยที่อังกฤษอะหญิงจะบอกว่าเวลาเราจะเอารถเข็นนะคะ เราต้องแบบใส่เหรียญไปก่อน1ครั้งนะคะ แล้วก็ถอดออกนะคะ แล้วก็เลื่อนออกมา นี่ก็จะเป็นหน้าตาของซูเปอร์มาร์เก็ตที่อังกฤษนะคะ ก็จะแบบนี้นะคะทุกคน ไปค่ะ เดิน วันนี้นะคะ เมนูหนึ่งที่จะทำก็คืออามีนเขาอยากกินเมนูหนึ่งที่หญิงไม่เคยทำเหมือนกันอะมันต้องใช้มันฝรั่งนะคะ แล้วก็เนื้อวัวสับนะคะ เวลามาที่นี่นะคะ สิ่งที่หญิงซื้อประจำเลยก็คือถั่ว เพราะว่ายังไงก็ต้องได้ใช้อยู่ดี ช่วงนี้นะคะ คือเวลาจะซื้อต้นหอมต้องดูด้วยนะ เพราะว่าข้างในมันมีดินด้วยอะพยายามดูอันที่มันไม่มีดินอะแต่ว่ามันก็ดูเหมือนจะมีดินหมดเลยนะคะ ที่นี่คือเขาก็มีผลไม้ให้กินนะทุกคน แต่ว่าผลไม้ของเขาก็จะแบบไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ ก็จะแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ ที่แบบว่ามีกล้วย มีแบบ มีเบอร์รี่ มีสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่ามีส้มนะ แต่ว่าจะไม่ค่อยมีอะไรเหมือนไทยที่แบบมีเยอะแยะอะไรเงี้ย แบบมะม่วงก็จะมีแบบเดียวนะคะ เดี๋ยวหยิบให้ดู มะม่วงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่ง มันไม่อร่อยนะคะ แต่ว่ามันก็กินให้พอหายอยากได้นะ แล้วก็กระเทียม2อันนะคะ มันก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะทุกคน เขาก็จะแบบมีแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นกล่อง แล้วหยิบก็ได้มัสคาโปนไป2กล่องนะคะ เพราะว่าที่บ้านมี ไว้ทำทีรามิสุนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะทำเมื่อไหร่นะ แต่ว่าซื้อไปก่อน เอาเนื้อนะคะ คือเนื้อที่นี่ก็จะเป็นเนื้อสับ ก็มีหมูเหมือนกันนะ แต่ว่า บ้านยีกินเนื้อนะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นซองแบบนี้นะ แต่ก่อนเขาใส่เป็นกล่องอ่ะ อีกชอบนะ เวลาใส่เป็นซองแล้วแบบ พอเวลาจะไปทำอาหารเงี้ย มันเกาะตัวกันแน่นเลยอะไร อีกก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ thank you ต่อมานะคะ ก็สิ่งที่ต้องซื้อติดบ้านเป็นประจำก็คือ น้องไข่ไก่นะคะ ก็ช่วงนี้อังกฤษนะคะ คือเขาก็มีผักเยอะนะทุกคน แต่ว่าผักของเขามันเป็นแบบลูกๆอ่ะ เป็นแบบ มันไม่ได้เหมือนที่ไทยที่มันมีผักที่เป็นยอดๆ มีใบๆเยอะอะไรอย่างเงี้ย ที่อังกฤษก็จะมีเป็นลูกๆ มีผล เป็นพวกผลที่อยู่ใต้ดินแบบแครอทอะไรอย่างเงี้ย คือ มันไม่ค่อยมีอะไรหลากหลายแบบประเทศไทยนะคะ มันก็จะแบบมีนิดๆหน่อยๆอะไร จะซื้อแตงกวาตัวนี้ไปด้วยนะคะ ที่อยู่ โซนขนมแล้วก็คุกกี้ช็อกโกแลตนะคะ คือมาแรกๆอ่ะหยิกกินคุกหยิกเป็นคนชอบกินคุกกี้อยู่แล้วนะคะ แล้วหยิกก็กินคุกกี้แบบว่าหนักมากๆ กินแบบว่ากินเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเราชอบกินคุกกี้อ่ะ บางทีแบบไม่อยากกินข้าวอยากกินคุกกี้อะไรเงี้ย ซึ่งคุกกี้เนี่ยเป็นตัวดีเลยนะคะ คือแบบแคลอรี่เยอะมากๆ เดี๋ยวไปจ่ายเงินกันค่ะ ก็แบบ touch to start ได้เลยนะคะ อย่างเช่นพวกผักนะคะ ที่แบบเป็นอย่างนี้นะ เวลาเราวางลงไปแล้วก็กดนะคะ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ใส่ตัว G มันก็จะขึ้นว่า ginger นะคะ แล้วก็ หยิบขึ้นมาแล้วก็วางอย่างนี้ได้เลย ไปนะคะ ก็เป็นอันนี้ อันนี้เราก็ถ้าเขาไม่มีโลโก้ให้นะคะ เราก็ใส่ไปนะคะ อันนี้1อัน มันก็จะแบบใส่ให้เรา จ่ายได้เลย หญิงก็จะเอาใส่รถแบบนี้เลย ที่ผู้หญิงอย่างเราๆนะคะ ไปค่ะ ก็ พอเราเสียบแบบนี้นะคะ ก็เงินมันก็จะเด้งออกมาแล้วก็เอาเงินออกมาได้เลยนะคะ วันนี้ก็เป็น1วันนะคะที่ออกมานอกบ้านนะก็คือตอนนี้ก็ 4:20 แล้วนะคะ เดี๋ยวหยิกก็จะขับรถกลับบ้านนะคะ แล้วก็ ขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะคะที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวค่อยเตรียมอาหารนะคะ แล้วก็วันนี้หยิกจะต้องลงงานของหยิกในเว็บด้วยนะคะ ก็วันนี้น่าจะยิงยาวถึงมืดถึงค่ำเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวต้องแวะไปหาเพื่อนของอามีนะคะเอาของขวัญไปให้อีกอะไรเงี้ย นะตอนนี้ก็หยิกจะมาเริ่มทำอาหารแล้วนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะ6 โมงเย็นแล้ว แล้วหยิกก็ตั้งแต่เช้าคือหยิกกินมื้อนั้นไปแล้วหยิกก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะแล้ววันนี้นะคะอามีเขาก็เลยแบบเสนอหยิกมานะคะ ว่าเขาอยากกินเขาบอกว่ามันคือ cutlet นะคะ แต่หยิกก็ไม่รู้มันคืออะไรนะหยิกไม่เคยทำเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูของอิหร่านนะ แล้วก็หยิกก็ไปเปิด YouTube ดูมันก็ดูไม่ได้ยากมากนะคะ ก็เป็นเนื้อบดนะคะหยิกก็จะใช้หมดทั้งแพ็คเลย หัวหอมนะคะ หัวหอมนะคะหยิกก็จะเอาไปปั่นมาแล้วนะทุกคน แล้วก็จะเทใส่เข้าไปเลย มันฝรั่งลงไปนะคะ ลดด้วยเกลือนะคะทุกคน แล้วก็พริกไทยดำนะคะ ใส่ผงขมิ้นค่ะ ใส่อะไรสักอย่างเนี่ยรวมกันเนี่ยหญิงไม่รู้เรียกว่าอะไร 2 อันนะคะ อันนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะในนี้ก็เป็นแบบนี้ ว้าว
Wow.
ว้าว เป็นยังไง อร่อยไหม How is it?
Very good.
<laughs> Very support.
อีกเรียบร้อยแล้วนะคะ คือทำไว้แล้วนะคะเขาว่ามันจะอร่อยก็คือต้องกินพรุ่งนี้ โอเค จริงๆอยากกินแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ใส่ตู้เย็นนะคะ ว้าว I'm gonna eat it all นะคะ หญิงจะไม่ค่อยถ่ายรูปตอนอามินกินนะคะ เพราะว่าเวลาอามินกินอามินกินแบบว่า
Ready for channels?
Where's your phone?
My phone was here. On. Can you use your phone? Love battery. خوشم نمیاد.
سالاد شیرازی هم خوشمزه می‌شه باش. پیک یا
If you find you might be make that, so don't find.
نگاه کرده.
กินคู่กับแป้งอันนี้นะคะ อันนี้เป็นแป้งนันนะคะ
ก็ตอนนี้นะคะหยิกกับอามีนก็จะไปหาเพื่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ตลอดทางเลยคือคนเยอะมากๆนะคะ ก็เป็นแมตช์ของเอเวอร์ตันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เห็นมีคนใส่สีฟ้าอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นแมตช์ของเอเวอร์ตันนะคะ